ฮัลโหลครับสวัสดีครับในห้าง สบายดีครับ ช่วงนี้ผมก็ ไม่ได้มีอาการอะไรเลยนะครับ จะให้ผม กลับไปค่ายแล้วก็ ไม่ต้องอยู่ที่นี่ครับ ครับได้ครับ เอาไงดีวะ
ฟอร์ม เป็นไรปะเนี่ย
เฮ้ยเปล่าพี่ผมนั่งเฉย
ขอบคุณฟอร์มมากๆนะที่อุตส่าห์ช่วยดูแลร้านถ้าไม่มีฟอร์มอ่ะมันคงแย่มากแน่ๆเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ ช่วยกัน